ประธานาธิบดีปูตินได้บัญชาการเองในการซ้อมยิงมิสไซล์นิวเคลียร์ชุดใหญ่จากภาคพื้นเรือดำน้ำเครื่องบินรบในข่าวปูตินบัญชาการเองวันที่ 11 ธันวาคม สื่อมิเรอร์ได้รายงานจับตาความเคลื่อนไหวในรัสเซียอย่างใกล้ชิดหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียได้สั่งการให้กองทัพทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์ราว 2 สัปดาห์ภายหลังกองกำลังการบินและอวกาศรัสเซียเพิ่งประสบความสำเร็จในการทดสอบจรวดชนิดใหม่ที่มีระบบต่อต้านขีปนาวุธจากฐานยิงซาเรียชากันในประเทศคาซัคสถานเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมรัสเซียได้ระบุว่าการทดลองทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์ครั้งล่าสุดเป็นการทดสอบระบบขีปนาวุธจากเรือดำน้ำขีปนาวุธภาคพื้นและขีปนาวุธที่ทิ้งจากเครื่องบินทางยุทธศาสตร์จากข่าวทีวีชเวดาได้เผยให้เห็นเรือดำน้ำ K-18 คาเรเลียได้ยิงทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์จากทะเลเบเลนส์ในขณะเดียวกันที่ศูนย์อวกาศเพลเซ็กซ์ในแคว้นอาฮันเกลส์ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศได้ทดสอบยิงขีปนาวุธข้ามทวีปและทำลายเป้าหมายในเขตสนามฝึกซ้อมคูลาดินแดนคัมซักคาส่วนเครื่องบินทิ้งระเบิดตูโปเลฟตู160และเครื่องบินตูโปเลฟตู95ทดสอบทิ้งขีปนาวุธครูซระยะไกลหลายลูกซึ่งประสบความสำเร็จในการโจมตีเป้าหมายในสาธารณรัฐโคมีจากข่าวกระทรวงกลาโหมยังย้ำอีกว่าการทดสอบดังกล่าวอยู่ภายใต้การบัญชาของประธานาธิบดีปูตินการฝึกซ้อมกำลังยุทธเชิงรุกได้จัดขึ้นภายใต้การกำกับควบคุมของผู้บัญชาการทหารสูงสุดโดยเป้าหมายของการฝึกซ้อมสำเร็จลุล่วงไปอย่างสมบูรณ์